เรื่องราวที่เป็นปมปริศนาที่จะได้นำทุกท่านไปร่วมรับชมรับฟังกันในตอนนี้ ชื่อเรื่อง เงาที่มองไม่เห็น บ่ายวันหนึ่งท่ามกลางอากาศร้อนของกรุงเทพมหานคร เสียงเครื่องปรับอากาศเบาๆดังกลบเสียงความวุ่นวายภายนอก อัญชลี นักสืบเอกชนวัย สามสิบห้า ปี ผู้มีท่าทีเงียบขรึมแต่คมกริบ กำลังนั่งตรวจสอบเอกสารที่โต๊ะทำงานของเธอในสำนักงานเล็กๆแห่งหนึ่ง อัญชลีเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจ และด้วยประสบการณ์ที่สั่งสมจากการทำงานในฐานะอดีตนักจิตวิทยา ทำให้เธอเป็นคนอ่านความคิดของผู้อื่นได้อย่างเฉียบคม ชื่อเสียงของอัญชลีโด่งดังในแวดวงการสืบสวน ถึงแม้เธอจะเพิ่งผันตัวเองมาเป็นนักสืบเอกชนเพียงไม่กี่ปี แต่ด้วยความสามารถที่โดดเด่น ทำให้เธอมีลูกค้าจากหลากหลายวงการที่ต่างก็ต้องการความช่วยเหลือจากอัญชลี ในวันนั้นเธอได้รับจดหมายเชิญจากคุณปราง ทายาทตระกูลดังที่มีฐานะร่ำรวยและทรงอิทธิพลในสังคมไทย ปรางเป็นหญิงสาววัย สามสิบ ปีเศษ ผู้ดูแลธุรกิจหลายสาขาของตระกูล หลังจากการเสียชีวิตของบิดาเมื่อหลายปีก่อน เธอต้องรับมือกับการดูแลกิจการขนาดใหญ่ แต่ในขณะเดียวกัน ปรางก็แฝงไปด้วยความกังวลบางอย่างที่เธอไม่สามารถปกปิดไว้ได้ ปรางเล่าว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ครอบครัวของเธอได้รับจดหมายข่มขู่หลายฉบับ พยายามจะเปิดโปงความลับและข่มขู่เพื่อเรียกค่าไถ่ในจำนวนเงินมหาศาล นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเธอ ซึ่งทำให้ปรางเริ่มหวาดระแวง และรู้สึกว่ามีคนในครอบครัวกำลังวางแผนบางอย่างอยู่ แต่เธอก็ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้กระทำ คำขอร้องของปรางไม่ได้เป็นเพียงแค่การป้องกันตนเองจากการถูกทำร้ายเท่านั้น แต่ยังเป็นการค้นหาความจริงว่าภัยคุกคามนี้มาจากภายในครอบครัวของเธอหรือไม่ ครอบครัวของปรางนั้นมีสมาชิกหลายคนที่ล้วนมีส่วนร่วมในการบริหารธุรกิจ ทั้งบิดาที่ล่วงลับไปแล้ว พี่ชายที่หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อหลายปีก่อน และแม่เลี้ยงของเธอที่ดูจะห่างเหินกับเธอมานาน อัญชลีพยายามรวบรวมข้อมูลพื้นฐานจากปราง รวมถึงรายละเอียดเกี่ยวกับจดหมายข่มขู่ และเหตุการณ์ที่น่าสงสัยในช่วงที่ผ่านมา เธอพบว่าภายในครอบครัวของปรางมีความขัดแย้งมากมายที่ไม่ได้ปรากฏสู่สาธารณชน ความแตกต่างระหว่างสมาชิกในครอบครัว การแย่งชิงตำแหน่งและผลประโยชน์ทางธุรกิจ รวมถึงความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดระหว่างพี่น้อง กลายเป็นสิ่งที่ทำให้อัญชลีเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับตัวละครแต่ละคน ปรางกล่าวถึงพี่ชายของเธอที่หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อสามปีที่แล้ว ขณะที่การหายตัวของเขายังคงเป็นปริศนา ไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปที่ไหน และไม่มีใครพูดถึงเขาอีกนับตั้งแต่เหตุการณ์นั้น บางคนในครอบครัวเชื่อว่าเขาเสียชีวิตแล้ว แต่ก็ไม่มีหลักฐานยืนยัน แม้กระทั่งปรางเองก็ไม่ได้ปักใจเชื่อว่าพี่ชายของเธอจะตายไปแล้วจริงๆ ความลึกลับนี้ทำให้อัญชลีสงสัยว่าอาจมีเบื้องหลังบางอย่างเกี่ยวกับการหายตัวไปที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีบุคคลอีกบุคคลหนึ่งที่อัญชลีสนใจเป็นพิเศษ นั่นก็คือนายนรินทร์ นักธุรกิจหนุ่มที่ทำงานใกล้ชิดกับครอบครัวของปราง เขาเป็นคนที่น่าจะรู้จักทุกแง่มุมของธุรกิจ แต่กลับเป็นคนที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักเรื่องส่วนตัวของเขามากนัก อัญชลีเริ่มสังเกตพฤติกรรมและการเคลื่อนไหวของเขา เธอพบว่าความสัมพันธ์ระหว่างนรินทร์กับปรางมีความซับซ้อน ทั้งคู่มีความใกล้ชิดในฐานะเพื่อนร่วมงานที่สนิทสนม แต่ในขณะเดียวกันก็มีความลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในแววตาของนรินทร์ที่ทำให้อัญชลีต้องจับตามอง เมื่อเริ่มต้นการสืบสวน อัญชลีเริ่มตระหนักว่าคดีนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เหมือนกับว่าทุกคนในครอบครัวนี้ต่างซ่อนความลับ และอาจมีแรงจูงใจในการทำลายครอบครัวของตัวเอง ทุกคนดูเหมือนจะมีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นแม่เลี้ยงที่นิ่งเงียบ พี่ชายที่หายตัวไป หรือแม้กระทั่งนายนรินทร์เอง การสืบสวนครั้งนี้ไม่ใช่แค่การค้นหาผู้ร้าย แต่เป็นการเดินทางผ่านความมืดของความสัมพันธ์ที่พัวพันกันอย่างซับซ้อนในครอบครัวนี้ หลังจากที่อัญชลีรับงานจากปราง เธอก็เริ่มการสืบสวนด้วยการเข้าไปสำรวจบ้านของตระกูลนี้เป็นครั้งแรก บ้านหลังใหญ่ตั้งอยู่ในเขตที่เงียบสงบของชุมชนเมืองของกรุงเทพมหานคร มีรั้วสูงและต้นไม้ที่ปกคลุมเป็นเงามืด ทำให้อัญชลีรู้สึกถึงบรรยากาศที่น่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก ตัวบ้านเองเป็นอาคารในสไตล์โคโลเนียลสไตล์ที่ยังคงรักษาความเก่าแก่ไว้อย่างดี แต่ภายในนั้นดูเงียบสงบจนผิดปกติ ปรางพาอัญชลีเดินชมภายในบริเวณบ้าน โดยเฉพาะบริเวณห้องทำงานของพ่อที่อยู่ชั้นสอง เธออธิบายว่าเมื่อหลายเดือนก่อน จดหมายข่มขู่ถูกส่งมาที่ห้องนี้เสมอ ทั้งนี้ไม่มีใครสามารถหาที่มาของจดหมายได้ อัญชลีตรวจสอบสถานที่อย่างรอบคอบ เธอพบว่าภายในห้องทำงานยังคงมีเอกสารที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของครอบครัววางอยู่เต็มโต๊ะ บางฉบับดูเหมือนจะยังไม่ได้ถูกแตะต้องเป็นเวลานาน ขณะที่อัญชลีตรวจเอกสารในห้องทำงาน เธอสังเกตเห็นว่าหนึ่งในเอกสารมีการแก้ไขลายเซ็นปลอม มันทำให้เธอสงสัยว่ามีคนในครอบครัวหรือใครบางคน พยายามเข้ามาหาผลประโยชน์จากทรัพย์สินของตระกูลนี้หรือไม่ หลังจากตรวจสอบพบความผิดปกติในเอกสาร เธอตัดสินใจจะเริ่มสัมภาษณ์สมาชิกของครอบครัวแต่ละคนเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม อัญชลีเริ่มจากการพูดคุยกับแม่เลี้ยงของปราง หญิงวัยกลางคนที่ชื่อว่าคุณวิภา คุณวิภาดูสง่างามแต่เยือกเย็น วิภาอ้างว่าไม่เคยเห็นจดหมายข่มขู่หรือสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติในบ้านหลังนี้เลย ฉันอยู่ที่นี่มานานแล้ว วิภาพูดขณะยืนพิงกรอบประตู แต่ตั้งแต่สามีเสียทุกอย่างก็ดูเงียบเหงาไปหมด ฉันไม่คิดว่าเรื่องพวกนี้จะเกี่ยวกับฉัน ท่าทีของวิภาดูเฉยเมย จนทำให้อัญชลีรู้สึกถึงความไม่สบายใจ เหมือนมีอะไรบางอย่างที่วิภาพยายามปกปิด ถัดมา อัญชลีจึงขอพูดคุยกับนรินทร์ชายหนุ่มผู้บริหารกิจการของครอบครัวนี้อย่างแข็งขัน นรินทร์มีท่าทีที่สงบนิ่งและดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไร ผมไม่ได้ใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างจดหมายพวกนั้นหรอกครับ เขาตอบด้วยน้ำเสียงสบายๆ แต่เมื่ออัญชลีสังเกตเห็นแววตาของเขา เธอรับรู้ได้ว่ามีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในคำตอบของเขา นรินทร์ดูเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผย และคำตอบของเขาก็หลีกเลี่ยงการอธิบายรายละเอียดต่างๆ เมื่ออัญชลีกลับไปที่ห้องพักของเธอในคืนนั้น เธอนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน พลางตรวจเอกสารทั้งหมดที่เก็บมา เธอรู้สึกถึงเงื่อนงำบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับพี่ชายที่หายตัวไป เอกสารบางส่วนชี้ไปที่การโอนเงินผิดปกติที่เกิดขึ้นก่อนการหายตัว แต่ก็ไม่มีใครในครอบครัวยอมพูดถึงเรื่องนี้ เธอเก็บความสงสัยไว้และวางแผนที่จะตรวจสอบเพิ่มเติมในเช้าวันรุ่งขึ้น ในเช้าวันถัดมา อัญชลีเดินทางกลับไปที่บ้านของปรางเพื่อขอตรวจสอบห้องเก็บของเก่า ที่เคยเป็นของพี่ชายของปราง เธอขอความช่วยเหลือจากปาน แม่บ้านวัยเกษียณผู้รู้จักบ้านนี้เป็นอย่างดี ปานเองดูจะรู้ข้อมูลมากมาย แต่ก็ไม่ยอมพูดอะไรนอกจากเรื่องงานบ้าน เธอเพียงพาอัญชลีไปยังห้องที่พี่ชายของปรางเคยใช้เป็นห้องนอนมาก่อน เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องนอนเก่า อัญชลีรู้สึกถึงความอึดอัด ความเงียบสงัดในห้องนั้นทำให้บรรยากาศดูแปลกประหลาด เธอเริ่มสำรวจสิ่งของต่างๆ ที่ยังคงถูกทิ้งไว้อย่างเชื่องช้า เธอสังเกตเห็นกล่องเอกสารเล็กๆซ่อนอยู่ใต้เตียง ซึ่งภายในนั้นมีกระดาษบันทึกส่วนตัวที่ดูเก่าและขาดบิ่น มีบันทึกเกี่ยวกับธุรกิจและความสัมพันธ์กับนรินทร์ที่ชัดเจน บางข้อความระบุถึงความขัดแย้งระหว่างพี่ชายกับคนในครอบครัว โดยเฉพาะกับวิภาแม่เลี้ยงที่เขาไม่ค่อยชอบ จู่ๆก็มีเสียงเปิดประตูดังขึ้น ปรางเดินเข้ามาในห้อง สีหน้าของเธอดูซีดเซียวเหมือนเพิ่งได้รับข่าวร้ายบางอย่าง มีบางอย่างเกิดขึ้น เธอกล่าวอย่างสั่นคลอน นรินทร์ถูกทำร้ายเมื่อคืนนี้ หัวใจของอัญชลีเต้นรัวเมื่อได้ยินเรื่องดังกล่าว นี่คือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่รุนแรงกว่าที่เธอคาดไว้ เขาเป็นยังไงบ้าง อัญชลีถาม พรางจับจ้องสีหน้าของปราง เขาถูกส่งตัวไปโรงพยาบาล แต่หมอบอกว่าเขาอาจจะต้องพักฟื้นอีกนาน ปรางตอบอย่างเสียงแผ่ว ในใจของอัญชลี ความสงสัยเริ่มชัดเจนขึ้น เธอเชื่อว่าการโจมตีนรินทร์อาจไม่ใช่แค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่า คนในครอบครัวนี้อาจซ่อนความลับดำมืดเอาไว้มากกว่าที่เธอเห็น หลังจากเหตุการณ์ที่นายนรินทร์ถูกทำร้าย อัญชลีรู้สึกว่าบรรยากาศในบ้านนั้นเต็มไปด้วยความกดดัน และความเงียบที่ผิดปกติ ทุกคนในบ้านดูเหมือนจะปิดบังบางอย่าง แม้กระทั่งปรางเองก็มีความสับสนในใจซ่อนอยู่ เธอมักจะหลบหน้าหรือเลี่ยงการพูดคุยกับอัญชลี เช้าวันนั้น อัญชลีมานั่งรออยู่ในห้องรับแขกของบ้านเพื่อพูดคุยกับปราง ในขณะที่เธอนั่งมองภาพวาดเก่าบนผนัง ภาพของพ่อของปราง ผู้ก่อตั้งตระกูลนี้ขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่ เสียงฝีเท้าของปรางก็ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ๆ อัญชลีมองขึ้นและพบว่าปรางมีสีหน้าที่หม่นหมอง เธอนั่งลงข้างๆอัญชลี แววตาแฝงด้วยความทุกข์ที่ซ่อนเร้น เธอดูเหนื่อยนะปราง อัญชลีเอ่ยขึ้นเบาๆ มีอะไรในใจที่อยากจะพูดไหม ปรางเงียบไปสักครู่ ก่อนที่จะเอ่ยปากด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา บางครั้งฉันก็รู้สึกว่าตัวเองไม่รู้จักครอบครัวของฉันจริงๆเลย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันทำให้ฉันรู้สึกว่ามีความลับมากมายที่ฉันไม่รู้ น้ำเสียงของเธอสั่นไหวอย่างชัดเจน อัญชลีนั่งฟังด้วยความสงสัย เธอสัมผัสได้ถึงความอึดอัดในตัวปราง ไม่เพียงแต่เรื่องพี่ชายที่หายไป หรือจดหมายข่มขู่ แต่ดูเหมือนปรางจะเริ่มไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ของตัวเองกับครอบครัว บางทีความจริงก็ไม่ใช่สิ่งที่เราคิดว่าเราจะรับมือได้ง่ายๆ อัญชลีพูดอย่างเบาๆ เธอจับมือปรางไว้เบาๆ เพื่อให้กำลังใจ ความอบอุ่นในท่าทางและคำพูดของเธอทำให้ปรางรู้สึกโล่งใจขึ้นเล็กน้อย แล้วเธอคิดว่านรินทร์เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไหม ปรางถาม ขณะที่เธอหันมาสบตาอัญชลีด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสับสน ฉันไม่รู้แน่ชัด อัญชลีตอบ แต่นรินทร์ดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่เขายังไม่บอกพวกเรา เขาอาจจะรู้มากกว่าที่เราคิด ความสงสัยในตัวนรินทร์ทำให้ทุกอย่างเริ่มไม่ชอบมาพากล ในขณะที่ทั้งสองนั่งเงียบไปชั่วขณะ สายตาของอัญชลีก็สะดุดกับแสงสะท้อนบางอย่าง จากห้องทำงานของพ่อปราง ห้องที่ดูเหมือนจะปิดตายมาตลอดเวลา เธอลุกขึ้นยืนและเดินตรงไปที่ห้องนั้น ปรางตามหลังมาอย่างไม่แน่ใจ เมื่ออัญชลีเปิดประตูเข้าไปและพบว่าในห้องนั้นยังคงมีเอกสารสำคัญที่ถูกจัดเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบ แต่มีบางสิ่งที่ดึงดูดสายตาเธอ เธอสังเกตเห็นซองจดหมายเก่าที่วางอยู่ตรงมุมโต๊ะ มันดูเหมือนกับจดหมายข่มขู่ที่ปรางเคยเล่าให้ฟัง ทำไมจดหมายนี้ยังอยู่ที่นี่ อัญชลีถามเสียงดังออกมาด้วยความงุนงง ขณะที่ปรางยืนอยู่ข้างๆด้วยสีหน้าที่ไม่แน่ใจ ฉันไม่รู้ ปรางกระซิบอย่างสับสน ฉันนึกว่ามันถูกส่งมาจากข้างนอก แต่ถ้ามันอยู่ในบ้านมาตลอด ใครเป็นคนทำกันแน่ อัญชลีและปรางจ้องมองหน้าซึ่งกันและกันอย่างเงียบๆ ความคิดของทั้งสองเริ่มแยกย้ายไปในทิศทางต่างๆ ใครบางคนในบ้านนี้กำลังเล่นเกมซ่อนความลับที่มืดต่ำ แต่คำถามที่สำคัญที่สุดคือ ใครและทำไม อัญชลีเดินออกมาจากห้องทำงานของพ่อปราง หัวใจเต้นแรงอย่างไม่เป็นจังหวะ ความรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากลเพิ่มขึ้นทุกขณะ จดหมายที่เธอเพิ่งพบทำให้ทุกอย่างยุ่งเหยิงยิ่งกว่าเดิม ขณะที่เธอพยายามประมวลสิ่งที่เกิดขึ้น เธอได้ยินเสียงฝีเท้าบางอย่างจากด้านหลัง ห้องโถงมืดและเงียบผิดปกติ ความเงียบงันนั้นทำให้อัญชลีหยุดชะงัก หูของเธอจับเสียงผิดปกติที่ดังมาจากทางเดินห่างออกไป เธอรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังติดตามเธออยู่ แสงจากโคมไฟที่ริบหรี่เริ่มทำให้เงาต่างๆพาดทับไปทั่วมุมของบ้าน เธอขยับตัวเดินไปอย่างช้าๆ พยายามไม่ให้เสียงฝีเท้าของตัวเองดังไปไกลนัก แต่ความรู้สึกอันไม่สบายใจในอกกลับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้น อัญชลีก็ได้ยินเสียงกระแทกจากทางด้านหลัง ก่อนที่เธอจะได้ทันหันไปมอง แรงดึงดูดบางอย่างกระแทกเธอจนล้มลงกับพื้น เธอรู้สึกถึงการสัมผัสบางสิ่งที่กดลงบนตัวเธอ น้ำหนักของมันทำให้เธอหายใจติดขัด เธอดิ้นรน แต่แรงนั้นมากเกินกว่าที่ผู้หญิงอย่างเธอจะสู้ไหว ภาพตรงหน้าเริ่มเลือนลาง เธอรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่แทรกซึมเข้ามาในหัวใจ ขณะที่เธอกำลังจะสิ้นหวัง มีเสียงบางอย่างดังขึ้นท่ามกลางความมืด มีเสียงฝีเท้าวิ่งเข้ามาใกล้ๆ นรินทร์พุ่งเข้ามาในห้องเหมือนเงาที่ผ่านเข้ามาทันเวลาพอดี เขาจับตัวคนที่โจมตีอัญชลีไว้ทันก่อนที่ทุกอย่างจะเลวร้ายลงไปมากกว่านี้ นรินทร์ผลักคนร้ายออกไปให้พ้นทางและดึงอัญชลีขึ้นจากพื้นอย่างรวดเร็ว ในความมืดและความสับสน อัญชลีหอบหายใจและมองไปรอบๆ คนร้ายหายไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงความเงียบงันที่น่าหวาดหวั่น เงาที่ยังเหลืออยู่รอบๆ พวกเขาทาบทับเหมือนความลับที่รอการเปิดเผย นรินทร์มองอัญชลีอย่างเคร่งเครียด แต่ก็ไม่มีคำพูดใดๆระหว่างพวกเขา สายตาของทั้งคู่บ่งบอกถึงความรู้สึกที่สับสน และไม่แน่ใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ความหวาดกลัวของอัญชลียังคงแทรกอยู่ในสายตาของเธอ แต่ในขณะเดียวกัน ความปลอดภัยที่มาจากนรินทร์ก็ทำให้อัญชลีรู้สึกขอบคุณ ทุกอย่างในบ้านหลังนี้เริ่มน่ากลัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ความลับที่ซ่อนอยู่ลึกๆ เริ่มเผยตัวมากขึ้นทีละนิดทีละนิด อัญชลีรู้ว่ามีบางสิ่งที่เธอต้องค้นหา แต่เธอไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน หลังจากเหตุการณ์ที่อัญชลีถูกทำร้าย เธอก็ไม่สามารถละทิ้งความสงสัยในบ้านหลังนี้ได้ แม้ว่านรินทร์จะคอยปกป้องเธอทุกครั้ง แต่ความรู้สึกที่ว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล ก็ยังคงเกาะกุมหัวใจของเธออยู่ เธอเริ่มเฝ้าสังเกตทุกคนในบ้านมากขึ้น โดยเฉพาะปราง ซึ่งดูเหมือนจะมีความลับบางอย่างที่ยังปกปิดอยู่ ในเช้าวันหนึ่ง อัญชลีตัดสินใจค้นหาคำตอบเพิ่มเติม เธอเริ่มรื้อดูจดหมายขู่ที่พบในห้องทำงานของพ่อปาง อีกครั้ง เธอพยายามสังเกตทุกรายละเอียด ทุกตัวอักษร ทุกข้อความที่จดหมายเขียนไว้ ขณะที่เธอกำลังพลิกดูซองจดหมายและลายมือบนกระดาษ ความคิดหนึ่งของเธอก็เริ่มหมุนเวียนไปมา เธอสังเกตเห็นบางอย่างที่คุ้นเคยในลายมือ ลักษณะการเขียนบางตัวอักษรทำให้อัญชลีเกิดความสงสัย ลายเซ็นและการวางจุดที่ผิดปกติ มันคล้ายกับลายมือของใครบางคนที่เธอเคยเห็นมาก่อน เธอย้อนกลับไปนึกถึงลายมือในสมุดบันทึกเล็กๆที่ปรางเคยเขียนไว้เมื่อนานมาแล้ว จดหมายที่เคยถูกกล่าวถึงเหมือนจดหมายข่มขู่พวกนี้ เมื่อนำมาเปรียบเทียบกัน อัญชลีเริ่มมองเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น ลายมือที่เขียนจดหมายขู่นั้น เป็นลายมือที่คล้ายกับลายมือของปรางอย่างแยกไม่ออก หัวใจของอัญชลีเต้นแรงขึ้นในทันที ความตกใจและความสับสนเข้ามาแทนที่ เธอไม่คาดคิดมาก่อนว่าคนที่เธอคิดว่าเป็นเหยื่อจะกลายเป็นผู้กระทำ เธอไม่แน่ใจว่าทำไมปรางถึงทำเช่นนี้ หรือมีแรงจูงใจอะไรที่อยู่เบื้องหลัง แต่ความจริงข้อนี้ทำให้อัญชลีต้องระวังตัวมากขึ้น เธอเลือกที่จะเก็บความลับนี้ไว้ในใจ ยังไม่เปิดเผยความจริงต่อใคร จนกว่าเธอจะเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมด เธอหันกลับไปมองปรางที่กำลังนั่งอยู่ในห้องรับแขก ปรางดูสงบและไม่รู้ตัวว่าอัญชลีกำลังสงสัยในตัวของเธอ ความเงียบงันระหว่างพวกเขาทั้งสองคนในช่วงเวลานั้นเต็มไปด้วยความตึงเครียด อัญชลีรู้ดีว่าการเปิดเผยความจริงครั้งนี้อาจนำมาซึ่งอันตรายมากกว่าเดิม แต่เธอก็รู้สึกว่าความลับที่ปรางปิดบังอยู่นั้นอาจเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ความจริงทั้งหมด ในที่สุด อัญชลีก็ได้เผชิญหน้ากับความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมด เธอค้นพบว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังการข่มขู่ การสร้างความหวาดกลัว และการจัดฉากต่างๆนั้นก็คือ ปราง คนที่เธอเคยคิดว่าเป็นเหยื่อของการข่มขู่ แต่ความจริงกลับเป็นตรงกันข้าม ปรางใช้ความรู้และอิทธิพลที่เธอมีเพื่อสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเองทั้งหมด เหตุผลหลักคือการควบคุมทุกคนรอบตัว และปกป้องผลประโยชน์ของตนเอง ปรางไม่เพียงแต่เขียนจดหมายขู่ถึงตนเอง แต่เธอยังจัดฉากทำร้ายอัญชลี เพื่อสร้างภาพว่าเธอกำลังตกเป็นเหยื่อของภัยร้ายที่เธอสร้างขึ้น ในคืนที่อัญชลีถูกทำร้ายนั้น คนร้ายที่ลงมือทำกับเธอแท้จริงแล้วคือคนที่ทำตามคำสั่งของปราง อัญชลีใช้เวลาหลายวันในการรวบรวมข้อมูลและหลักฐาน และในที่สุด เธอก็สามารถประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อเข้าควบคุมตัวคนร้าย และบุคคลที่เกี่ยวข้องในการกระทำความผิดครั้งนี้ ขณะที่ปรางถูกควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่และกำลังจะถูกส่งไปดำเนินคดี อัญชลียืนมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย เธอไม่เคยคาดคิดว่าคนที่ใกล้ตัวและดูมีอำนาจอย่างปราง จะเป็นผู้สร้างสถานการณ์ทั้งหมดนี้ บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความเงียบ แต่กลับรู้สึกหนักอึ้งด้วยความจริงที่ถูกเปิดเผย นรินทร์เดินเข้ามาหาอัญชลีอย่างเงียบๆ เขาเห็นความเหนื่อยล้าที่ปรากฏบนใบหน้าของเธอ เขาไม่ได้พูดอะไรมากนัก แต่แค่การอยู่ข้างๆกันในเวลานี้ก็เพียงพอที่จะสื่อความรู้สึกได้ เมื่อทุกอย่างจบลง นรินทร์จึงตัดสินใจเปิดเผยความในใจที่เขาเก็บไว้มานานแล้ว ฉันดีใจที่เธอปลอดภัยนะอัน นรินทร์พูดเบาๆ ดวงตาของเขาสบตาเธอด้วยความจริงใจ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันก็จะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ อัญชลีรับฟังด้วยหัวใจที่เบา แม้เธอจะรู้สึกสับสนในหลายๆเรื่อง แต่ความอบอุ่นจากคำพูดของนรินทร์ทำให้เธอรู้สึกถึงความปลอดภัยที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน ขอบคุณนะนรินทร์ อัญชลีตอบเสียงเบา พร้อมรอยยิ้มเล็กๆที่เผยให้เห็นความรู้สึกดีที่ค่อยๆก่อตัวในหัวใจของเธอ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี้อาจยังคงเป็นความลับที่ต้องใช้เวลาในการเข้าใจ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ เงาของความลับที่เคยปกคลุมเริ่มคลี่คลายแล้ว จบบริบูรณ์ ขอบคุณครับ